สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลดอนยายหอม กับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 1 วันนี้นะคะ คุณครูจะมาจัดกิจกรรมให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์กันค่ะ วันนี้พบกับคุณครูวัน คุณครูนิ่ม และคุณครูฝันเหมือนเช่นเคยค่ะ เราทั้ง 3 คนนะคะ ได้มาจัดกิจกรรมให้เด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมเปิดคลิปวิดีโอดูนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนด้วยค่ะ วันนี้พบกับหน่วยการจัดประสบการณ์ ธรรมชาติรอบตัว มีชื่อหน่วยว่า สัตว์โลกน่ารัก เดี๋ยวเราตามคุณครูกันมาเลยค่ะ ว่าเราจะมาเรียนรู้อะไรบ้างที่เกี่ยวกับสัตว์ หรือสิ่งมีชีวิตที่เราควรรู้จักตามคุณครูกันมาเลยค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูจะจัดกิจกรรมที่มีชื่อว่าที่อยู่ของสัตว์แต่ละประเภทค่ะ ที่อยู่ของสัตว์แต่ละประเภทนะคะ ก็จะแตกต่างกันไปค่ะ ตามลักษณะและขนาดของสัตว์ประเภทนั้น เช่น คอก เล้า กรง หรือตู้กระจก ซึ่งแต่สัตว์แต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีที่อยู่อาศัยแตกต่างกันไปค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังทีละประเภทนะคะ สัตว์ที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำหรือทะเล ลำน้ำ ลำคลอง ได้แก่ กุ้ง หอย ปู ปลา เต่า สัตว์พวกนี้นะคะจะต้องอาศัยอยู่ในน้ำค่ะ โดยจะแหวกว่ายและเคลื่อนที่ในน้ำได้ดีค่ะ สัตว์บางชนิดอาศัยอยู่ในกรง เช่น สุนัข แมวที่เราเลี้ยงไว้นะคะ ก็ให้เขาอยู่ในกรง เป็นที่นอน เป็นที่กินอาหารค่ะ สัตว์ที่อาศัยอยู่ในคอก ได้แก่ ม้า วัว ควาย สัตว์ส่วนใหญ่นะคะ จะเลี้ยงไว้เพื่อใช้แรงงานค่ะ สัตว์ที่อาศัยอยู่ในโพรง เช่น กระรอก หรือนกที่อาศัยอยู่ในรังค่ะ สัตว์พวกนี้นะคะ จะมีที่อยู่อาศัยที่อยู่บนต้นไม้ หรือในโพรงไม้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เรื่องประโยชน์ของสัตว์ต่อมนุษย์นะคะ สัตว์บางชนิดสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้ค่ะ เช่น ไก่และไข่ไก่ได้มาจากไก่ เป็ดและไข่เป็ดได้มาจากเป็ดค่ะ เราสามารถนำไข่ไก่และไข่เป็ด รวมไปถึงเนื้อไก่และเนื้อเป็ดมาสามารถทำอาหารได้ค่ะ สัตว์เลี้ยงนะคะ เป็นประเภทที่เลี้ยงไว้เพื่อเป็นเพื่อนเรา หรือเลี้ยงไว้เอาไว้เฝ้าบ้าน เช่น สุนัข แมว ปลา และกระต่าย สัตว์เลี้ยงอีกประเภทหนึ่งนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงประเภทที่เราสามารถเลี้ยงไว้ใช้งานได้ เช่น ม้า วัว ควาย การป้องกันอันตรายและความปลอดภัยจากสัตว์ สัตว์บางชนิดที่เราเลี้ยงไว้เป็นสัตว์เลี้ยง เราไม่สามารถคาดเดาอารมณ์เขาได้ค่ะ เด็กๆต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีนะคะ อย่าไปเล่นหรือไปหยอกล้อกับเขามากนัก เพราะอาจจะทำให้เขาโมโหและทำร้ายเราได้ค่ะ เราควรมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์เมื่อเด็กๆนะคะ เลี้ยงสัตว์แล้วเด็กๆต้องเลี้ยงด้วยความรัก เอาใจใส่ คอยให้อาหาร และที่สำคัญนะคะ ไม่รังแกสัตว์พวกนี้ด้วยค่ะ เพราะเขานะคะจะรักและซื่อสัตย์ต่อเราค่ะ กิจกรรมเสริมวันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะเด็กๆ หาจุดแตกต่างของภาพทั้งสองภาพนี้นะคะว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง เด็กๆลองสังเกตนะคะ ในภาพทั้งสองมีอะไรที่เหมือนกัน และที่สำคัญให้เด็กๆลองสังเกตด้วยค่ะ หาจุดที่ไม่เหมือนกัน แตกต่างกัน เด็กๆพอจะเห็นหรือยังคะว่ามีตรงไหนบ้าง มี2จุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีจุดไหนบ้างนะคะ จุดแรกนะคะ คือจุดนี้ค่ะ ที่อยู่ด้านล่างสุดเลยค่ะ ทั้งสองภาพนะคะ มีความแตกต่างกัน ต่อไปจุดที่2ค่ะ ที่บริเวณขาของนก เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ มีใครตอบถูกบ้างคะ หลังจากที่คุณครูเฉลยแล้ว ไหนขอมือหน่อยค่ะ ยกมือให้คุณครูดูหน่อยนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราลองมาเล่นเกมกันอีกสักภาพหนึ่งนะคะ เด็กๆสังเกตภาพที่คุณครูนำมาให้ดูทั้งสองภาพหรือยังคะ ลองดูสิคะว่ามีจุดแตกต่างกันบริเวณไหนบ้าง อย่าลืมนะคะ มีด้วยกัน2จุดค่ะเด็กๆ ลองสังเกตดีๆนะคะ ดูไปรอบๆค่ะ ว่ามีความละเอียดหรือมีจุดอะไรบ้างที่เด็กๆเห็นแล้วว่าไม่เหมือนกัน หาเจอหรือยังคะเด็กๆมาเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยให้เด็กๆดูนะคะว่ามีจุดไหนบ้าง ถ้ายังหาไม่เจอลองมาดูที่คุณครูเลยค่ะ จุดแรกนะคะ ด้านล่างสุดเลยค่ะ ในชามของสุนัขมีกระดูกอยู่ไม่เท่ากันค่ะ เห็นไหมคะ จุดที่2บ้านของสุนัขค่ะ เด็กๆลองดูซิใช่แล้วค่ะ มีตัวอักษรที่ไม่เหมือนกันค่ะ แตกต่างกัน ตัวหลังสุดก็คือตัว G กับตัว D ไหนใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆต้องฝึกการสังเกตนะคะ จดจำรายละเอียดทั้งหมด แล้วเปรียบเทียบนะคะว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ฝึกฝนบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้มีความจำและรู้จักแยกแยะได้ดีด้วยค่ะการบ้านวันนี้นะคะ เด็กๆลองดูสิคะว่า เงาของตัวอะไรนะ ให้เด็กๆนะคะ สนทนาเกี่ยวกับสัตว์ที่เด็กๆเห็น และหลังจากนั้นให้เด็กๆโยงเส้น จับคู่ภาพกับเงาที่เหมือนกันนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะเด็กๆ ถ่ายรูปลงไลน์กลุ่ม ส่งให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมฝีมือของเด็กๆด้วยนะคะดูแลตัวเองด้วย ใส่แมสตลอดเวลาค่ะ ล้างมือเจลบ่อยๆ ถ้าเด็กๆมีเหตุจำเป็นต้องออกนอกบ้านนะคะ ห้ามถอดแมสเด็ดขาดค่ะ ยิ่งอยู่ในชุมชนหรือหมู่คนมากๆ ต้องดูแลตัวเองนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ